ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องเด็กสายคลองนะครับ วันนี้ก็พามาชมน้องใหม่นะครับ โชคบุญเลี้ยงนะครับ สามหกศูนย์นาจิก้านะครับกระบะสามมิลนะครับ ก็โทนสีขาวล้วนเลยครับ ช่วงล่างก็จะเป็นไฟสีเขียวนะครับ ของแต่งก็จัดโดยอู่ร้านสมชายเทอร์โบนะครับ กระบะสามมิลนะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นแบบเปิดข้างนะครับ มืดๆแล้วอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับสามมิลนะครับ สามมิลมอเตอร์นะครับ นี่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเส้นนะครับ กระบะก็จะ ประมาณสองเมตรยี่นะครับ วิ่งเหล็กอย่างเดียวเลยครับ คันนี้ก็เพิ่งเสร็จเสร็จมาเมื่อวานนะครับ เพิ่งไปเอามานะครับจากร้านสมชายนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจิก้านะครับ คันนี้ก็จะเป็น เดิมเดิมๆเลยนะครับ เดิมโรงงานนะครับ เพราะว่า คันนี้เน้นวิ่งไกลนะครับวิ่งล่อง ก็จากปทุมไประยองครับ เอาเหล็กไปลงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับช่วงเย็นๆนะครับ กระบะยังใหญ่เลยครับ ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวนี้เป็น แอล อี ดี กันหมดแล้วนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากติดตามช่องเด็กสายคลองด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ